ต่อไปนี้ ฉันจะไม่รังแกสัตว์ จะไม่ทำร้ายสัตว์อีกต่อไป ไปยิงกระป๋องเล่นดีกว่า นี่แหละลูกกระสุนของฉัน ทั้งขวดทั้งกระป๋องต้องโดนแน่ๆ นี่ไงเล่า เฮ้ย เฮ้ย ไก่มาจากไหนเนี่ย บังอาจมาเดินตัดหน้า การยิงของฉันเหรอ ฉันว่าจะไม่ฆ่าแล้วเชียว ฉันว่าจะไม่ฆ่าสัตว์แล้วเชียว แกสองตัวจะเป็นรายสุดท้ายของชีวิตของฉัน เป็นไงเล่า ความเดิมตอนที่แล้ว
ฉี่ใส่ล้อรถไอ้ปื๊ดเลย
นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย สงสัยเป็นโลกแห่งความฝันแน่เลย
แกใช่ไหมที่เป็นคนทำฉัน
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
นี่กับการเองแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ฉันไม่น่าไปทำร้ายสัตว์เลย ดูสิ มันมาเอาคืนฉัน สุดแขนฉันเจ็บไปหมดเลย ต่อไปนี้ ฉันจะไม่รังแกสัตว์ จะไม่ทำร้ายสัตว์อีกต่อไป แล้วจะไปยิงอะไรดีเนี่ย เซ็งจังเลยอะ ไปยิงกระป๋องเล่นดีกว่า นี่แหละลูกกระสุนของฉัน เอาไปยิงขวดยิงกระป๋องเล่น นี่แหละระยะหวังผลทั้งขวดทั้งกระป๋องต้องโดนแน่ๆ นี่ไงเล่า อืมนัดหนึ่ง นี่ โคตรแม่นเลย เฮ้ย เฮ้ย ไก่มาจากไหนเนี่ย อ้าว ไก่สองตัวนี่ บังอาจมาเดินตัดหน้า การยิงของฉันเหรอ ฉันว่าจะไม่ฆ่าแล้วเชียว ฉันว่าจะไม่ฆ่าสัตว์แล้วเชียว แกสองตัวจะเป็นรายสุดท้ายของชีวิตของฉัน เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า <laughs> หายไปไหนแล้วเนี่ย คิดว่าแกจะหลบฉันพ้นเหรอ ไอ้เจ้าไก่ขาว เตรียมตัวตายได้แล้ว นี่ เป็นไงเล่า แกคิดว่าแกจะหนีรอดเหรอ ต้องซ้ำ นี่ นี่ แกต้องโดนฉันย่าง และอีกตัวหนึ่ง ฉันจะเอาไปต้ม เนื้อไก่ที่ไปฆ่ามา และย่างกินเอง ทำไมมันอร่อยแบบนี้เนี่ย อืม อืม อร่อยจริงเลยไก่ตัวที่หนึ่งเราก็เอามาย่างกินเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ฮ่าฮ่า แขนฉันหายแล้วนี่สงสัยเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าครั้งก่อนฉันฆ่าสัตว์เพื่อความสะใจ แต่ครั้งนี้ฉันก็สะใจเหมือนกันแต่ฉันเอามันมาทำอาหาร มันก็เลยไม่บาปเท่าเดิมนะสิ แขน <laughs> จะเลยหายเลย เอ้ยอีกตัวหนึ่งเอาไปต้มมากินสิเอาเป็นไก่ต้ม นี่ ไก่จ๋า ฉันมาแล้วจ้า ไปลวกไก่ดีกว่า เสียง เสียงอะไร เสียงไก่ เสียงไก่ที่ไหนอะ เฮ้ย โอ้ยร้อนโอ้ยร้อน โอ้ย เออเอ้ย ทำไงดีโอ้ยร้อนโอ้ยช่วยด้วย สัตว์บางตัวแทบจะไม่มีพิษมีภัย ก็อย่าไปเบียดเบียนอย่าไปร่ารานชีวิตของเขาเลย จำไว้นะครับ จงเมตตากรุณาต่อสัตว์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 ฉันจะไปหา ฆ่าปลายิงปลาเล่นดีกว่า ทำไมไม่มีปลาเลย ปลาไปไหนหมด เฮ้ย หนองนี่ปลาก็น้อยเลยเนี่ย ถ้าเขาไม่เลี้ยงปลาไว้ เขาจะเลี้ยงอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ยจจระจระเข้ เฮ้ย เฮ้ยจระเข้มันว่ายน้ำมาทางนี้ด้วยเฮ้ยมันขึ้นมาบนบกแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันตามมาแล้ว มันมีกี่ตัวเนี่ย ขนาดอยู่ในป่ายังมีจระเข้เลยเหรอ ต่อไปนี้ ฉันจะไม่รังแกสัตว์จะไม่ทำร้ายสัตว์อีกต่อไปแล้วจะไปยิงอะไรดีเนี่ยไปยิงกระป๋องเล่นดีกว่า อ้าว ไก่สองตัวเนี่ย บังอาจมาเดินตัดหน้า การยิงของฉันเหรอ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ร้อน ร้อน ช่วยด้วย ขาโดนน้ำร้อนลวก เจ็บเหลือเกิน โอ้ย นี่อาจจะเป็นเพราะ ฉันไปทำร้ายไก่หรือเปล่านะ และฉันควรที่จะทารุณสัตว์ต่อไปหรือเปล่า เฮ้ย แต่ฉันก็ไม่มีอะไรทำเนี่ย งั้นวันนี้ ฉันจะไปหา ฆ่าปลายิงปลาเล่นดีกว่า <laughs> บึงนี้มีปลาไม่ค่อยเยอะเลย มีแต่กบแต่เขียด ฉันยิง ฉันก็คงจะไม่สนุกอะ ไปหาหนองอื่นดีกว่า
ปลาจ๋าฉันมาแล้ว อยู่ตรงไหนจ๋าหืม โอ้ เจ็บขายังไง แต่ฉันก็ต้อง ทารุณกรรมสัตว์ต่อ <laughs> เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย ปลาอยู่ไหนหมดเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ย ไม่ได้ ฉันจะต้องหายิงปลาให้ได้ เฮ้เจ้าปลาน้อยแกคิดเหรอ ว่าแกจะรอดจากเงื้อมมือของฉันผู้นี้ อืมปลาเยอะเลยฉันจะทำยังไงดี แบบนี้ แค่หนังสติ๊กมันยิงปลาไม่ได้แน่ อ๋อ ฉันต้องไปเอาสิ่งนี้มาสินะ <laughs> มันต้องใช้อันนี้สินะ อยู่ไหน ทำไมไม่มีปลาเลย ปลาไปไหนหมด เฮ้ย หนองนี่ปลาก็น้อยเลยเนี่ย ถ้าเขาไม่เลี้ยงปลาไว้ เขาจะเลี้ยงอะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ย จจระจระเข้ เฮ้ย เฮ้ยจระเข้มันว่ายน้ำมาทางนี้ด้วย เราจะมากลัวแค่จระเข้ไม่ได้ ถ้ามีจระเข้เราก็มีฉมวกเราต้องฆ่ามันในเวลานี้แหละถ้าเราไม่ฆ่ามันเวลานี้เราจะฆ่ามันเวลาไหน เข้ามาเลยเจ้าจระเข้เข้ามาเลยนี่ นี่ นี่เฮ้ยนี่เฮ้ย เฮ้ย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 มันขึ้นมาบนบกแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้ว มันมีกี่ตัวกันเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว คำพูดหนีเร็ว
อะไรเหรอไอ้ปื๊ดเหมือนเธอกำลังวิ่งหนีอะไรมาเลย
หนีสิจระเข้บุกแล้ว
เฮ้ย
พวกมันเยอะเหลือเกินเฮ้ย มันมีกี่ตัวเนี่ย ขนาดอยู่ในป่ายังมีจระเข้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันหลบได้เหรอเนี่ย มันเป็นจระเข้ประเภทไหนกัน เขาเลี้ยงไว้หรือว่าอะไรทำไมมันเก่งขนาดนี้ ฉมวกของฉันก็ไม่มีแล้วด้วย ต้องเข้าไปเอาฉมวกแล้วเนี่ย จระเข้ฟาดหางจริงๆเลยนะเนี่ย นี่ ตายไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โห เยอะ โอ้ยโอ้ยตายแล้ว เฮ้ย บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้จระเข้ดุนี่นะหนีดีกว่า จระเข้จะมาไหมเนี่ย เฮ้ย มันจะมาแล้ว เฮ้ยไม่ได้ เราจะเสียชื่อไอ้ปื๊ด คนที่ชอบรังแกสัตว์แบบเราไม่ได้ ต้องฆ่าสัตว์ฉันจะฆ่ามันเอง จระเข้กี่ตัว ฉันก็จะฆ่ามันให้หมด ฉันจะต้องลุกขึ้นสู้ มาแล้ว มาแล้วเหรอ โอเคเข้ามาเลย เข้ามาเลยไอ้จระเข้ เป็นไงเล่าทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ อุ้ย มาอีกเยอะเลยเฮ้ย กลับดีกว่า อย่าคิดไปต่อกรกับสัตว์นักล่า ถึงเขาจะเป็นสัตว์ดุร้ายแต่เขาก็ไม่ได้มาเบียดเบียนเราก่อน ยิ่งเป็นสัตว์อันตรายแล้วเรายิ่งต้องระวัง เกิดต่อสู้กันขึ้นมาไม่ใช่แค่สัตว์จะตาย เราอาจจะตายไปด้วย ระวังนะครับอย่าไปท้าทายสัญชาตญาณของสัตว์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  มีเต่าตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย เอ้าว่ายังไงเจ้าเต่าน้อย แกบังอาจเดินมาเผชิญหน้ากับไอ้ปื๊ดคนนี้อย่างนั้นเลยแกเนี่ยอวดดีนักนะนี่ไงเล่า <laughs> หงายท้องไปเลยดิ
แกใช่ไหมทำลูกฉัน
เฮ้ย ไอ้เต่าน้อย นี่แกไปพาแม่ของแกมางั้นเหรอ ไม่อยู่แล้วเว้ย
วิ่งช้าเป็นเต่าสมชื่อเลยเว้ย
แกว่าฉันวิ่งช้าเหรอ
อุ้ย มันเร็วมากเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันกลิ้งเร็วมาก เฮ้ย ยิงไม่ทันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เบื่อเซ็งไม่มีอะไรทำ เฮ้ย ครั้งก่อนฉันก็โดนจระเข้ไล่กัด ครั้งนี้ เห็นที ฉันต้องเลิกทารุณกรรมสัตว์แบบจริงๆจัง บรรยากาศที่นี่ดีจังเลยเล่นน้ำเสร็จก็มาพักผ่อน เฮ้ย มีเต่าตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย เอ้าว่ายังไงเจ้าเต่าน้อย <laughs> แกบังอาจเดินมาเผชิญหน้ากับไอ้ปื๊ดคนนี้อย่างนั้นเหรอ รู้ไหมไอ้ปื๊ดน่ะฆ่ามากี่รายแล้ว <laughs> มานี่ มานี่สิเจ้าเต่า <laughs> แกเนี่ยอวดดีนักนะนี่ไงเล่า <laughs> หงายท้องไปเลยดิ <laughs> ไอ้เต่าน้อยแกนี่มันน่าสงสารจริงๆที่เกิดมาเป็นเต่านะ แค่จับหงายท้องแค่นี้ แกก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไอ้เต่า ช่างสมเพชฉันไม่ฆ่าแกดีกว่าวันนี้ฉันให้โอกาสแกไปใช้ชีวิตนะ <laughs> อยู่กับกระดองโง่ๆของแกไปเถอะ <laughs> ดีแค่ไหนแล้วไอ้เต่าน้อย ที่แกต้องมาเจอคนที่ไม่ฆ่าสัตว์อย่างฉัน <laughs>
แกใช่ไหมทำลูกฉัน
เฮ้ย ไอ้เต่าน้อย นี่แก ไปพาแม่ของแกมางั้นเหรอ เฮ้ยแกจะทำอะไรล่ะ เฮ้ยเออเออ โอ้พลังคำรามมันโหดร้ายอะไรขนาดนี้ ไม่ไหวแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้สู้มันไม่ได้แน่ ฉันหนีดีกว่าไม่อยู่แล้วเว้ย วิ่งช้าเป็นเต่าสมชื่อเลยเว้ย
แกว่าฉันวิ่งช้าเหรอ
เห็นที ฉันจะต้องใช้หนังสติ๊กเพื่อยิงมันแล้วสินะ อุตส่าห์ว่าจะไม่ฆ่าสัตว์แล้วเชียว เฮ้ยมันเร็วมากเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันกลิ้งเร็วมาก เฮ้ย เฮ้ยยิงไม่ทันแน่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ตรงนี้แล้วกัน ไม่ไอ้เต่าตาย ตาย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 เถอะไอ้เต่า เป็นไงเราบอกแล้วว่าอย่ามาซ่ากับฉันเฮ้ย ไอ้เต่าน้อย
แม่ แม่ แม่
ร้องไห้ให้พอเลย <laughs> แม่ของแกน่ะโดนฉันฆ่าเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ย แต่กว่าจะฆ่าได้ ก็เล่นเอาเหนื่อยจนแย่เลยนะเนี่ย ไปล้างเลือดดีกว่า โอ้ย กว่าจะฆ่าไอ้เต่านี้ได้ ฉันอุตส่าห์ จะไม่ทำร้ายสัตว์และเชียวแต่ทำไม สถานการณ์มันถึงบังคับให้ฉันต้องฆ่าเต่าไปได้เนี่ยแบบนี้ฉันต้องเอาศพมัน ไปผัดเผ็ดเต่ากินดีกว่า <laughs> กลับไปเอาศพดีกว่าเว้ย
อ้าวไอ้ปื๊ดแบกกระสอบอะไรอ่ะ
อ้าวไม่ใช่กระสอบปุ๋ยธรรมดานะเนี่ย เนี่ยเอาดู
อี นั่นมันซากอะไรอ่ะ
ซากเต่าที่ฉันฆ่ายังไงล่ะ กินด้วยไหม
ไม่อ่ะฉันไม่อยากกิน
เอาทำไมไม่อยากกินล่ะกินด้วยไหมเดี๋ยวฉันจะเอาเต่าไปผัดเผ็ดให้กินเอาไหม
ฉันไม่กินหรอก
<laughs> ฉันฆ่ามันเองกับมือเลยนะคำปูน
เธอไปฆ่าเต่าแบบเนี้ยมันบาปนะรู้ไหม
ก็มันจะทำร้ายฉันน่ะจะให้ฉันทำยังไงเล่า
ต่อให้มันจะทำร้ายเธอเธอก็วิ่งหนีมันก็ได้ไม่เห็นจะต้องฆ่ามันเลย
ก็มันหน้ามันไส้ฉันเลยจำเป็นต้องฆ่ามันไงก็แค่เต่าอ่ะเธอจะไปอะไรมากมาย
เธอรู้ไหมบาปของการฆ่าเต่าอ่ะแก่ตัวไปจะเดินหลังค่อม
งมงายงมงายเธองมงายเกินไปแล้วคำปุน ฆ่าเต่าอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ฉันเดินหลังค่อมหรอก ปะโถเอ้ย
ระวังไว้หลายปื๊ดฉันเตือนเธอแล้วนะไปล่ะ
งมงายจริงๆเลยยายคำปุ่นเนี่ยจะมาเดินหลังค่อมอะไร ไปผัดเผ็ดเต่ากินดีกว่าเว้ย เอ้ยอิ่มจังเลยเต่าเนี่ยอร่อยจริงๆผัดเผ็ดเต่า นอนดีกว่าเว้ย เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าจะเป็น หลอดไฟเสียแน่ๆเลย เห็นที ฉันจะต้องเปลี่ยนหลอดไฟใหม่แล้วล่ะ หลอดไฟมีปัญหาเลยเนี่ย จะต้องเปลี่ยนหลอดใหม่เลยเนี่ย โอ้ย หลังฉัน หลังฉันเออ โอ้ ขยับไม่ได้เลย อ๋อเออหลังฉันเออเออเจ็บหลังลึกเออ ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ ปวดหลังเดินลำบากจังเลย ปวดหลังจังเลยโอ้ย เธอจะมาสมน้ำหน้าฉันใช่ไหม
ฉันบอกเธอแล้วไง สภาพของเธอก็เป็นแบบนี้แหละ ผลของการทำร้ายเต่าฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกทำร้ายสัตว์สักทีเอาเวลาของเธอไปสร้างกรรมดีดีกว่า อย่างเช่นให้อาหารสุนัขจรจัดหรือบริจาคสมทบทุนโครงการที่เกี่ยวกับสัตว์เพื่อให้สัตว์ได้อิ่มท้องไม่ดีกว่าหรอ
ฉันไม่น่าเลยที่ไปรังแกสัตว์พวกนั้น ขอบคุณมากคำปุนฉันเข้าใจแล้ว คราวหลัง ฉันจะไม่ทำร้ายเต่า และจะเลิกฆ่าสัตว์อีกตลอดชีวิตไม่ฆ่าเต่าและจะไม่ฆ่าสัตว์อีกเลยคำปุน เฮ้ย ไปทาก นี่นี่ นี่โอ๊ย ฉันลืมตัว รังแกสัตว์ธรรมดาก็บาปอยู่แล้ว แต่ถ้าพรากชีวิตครอบครัวของเขาด้วย ฆ่าลูกหรือฆ่าแม่เขายิ่งบาปหนาเข้าไปอีกอย่าหวังฆ่าสัตว์เพื่อเอาความสนุกของตนเองจงนึกถึงครอบครัวของสัตว์พวกนั้นด้วย จงเมตตาต่อ
สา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 
และไว้ชีวิต
สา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 